สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเยือนเมืองโบราณศรีเทพ ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะคะ ซึ่งที่นี่เพิ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่สี่ของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ เมื่อมาถึงนะคะ เราก็จะมาจ่ายค่าเข้าชมนะคะ คนไทยคนละ ยี่สิบ บาท แล้วก็มีค่าธรรมเนียมการจอดรถ ห้าสิบ บาทนะคะ เราก็เดินข้ามสะพานตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำเพื่อขึ้นรถรับส่งไปชมบริเวณต่างๆภายในอุทยานนะคะ ซึ่งจุดแรกที่เราจะไปก็คืออาคารจัดแสดงโบราณสถาน ซึ่งภายในอาคารจะมีหลุมขุดค้นทางโบราณคดี เป็นการจัดแสดงโครงกระดูกมนุษย์ และโครงกระดูกช้างที่ได้จากการขุดค้นทางโบราณคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แสดงให้เห็นถึงการเข้ามาใช้พื้นที่บริเวณเมืองศรีเทพในยุคก่อนประวัติศาสตร์ หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้ว